ไอแก่จำกูได้ไหม เฮ้ย ใครวะ แล้วมันส่งคลิปวิดีโอมาด้วย
อาจารย์เอก
กูล้างแค้นมึงแน่ กูมาแก้เผ็ดมึงละมึงมา มึงมาเดี๋ยวสุดมึงมามา กูขอแก้มือด้วยรหัสนี้ มา รหัสเปล่าตัวตัวบ้อง กูไม่ กูไม่แพ้แน่ครั้งนี้ ขอล้างแค้นหน่อย
แล้วใครมันส่งอะไรมาวะเนี่ย ใครวะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ พี่จำได้แล้ว ไอ้น้องคนนั้นนี่หว่าที่มันเคยมา test clan กับพี่ ไอ้คลิปที่มันแอบแม่ test clan พี่จำได้แล้ว ว่าแต่มันอยากแก้มือเหรอเนี่ย ใช่คนที่แอบแม่ test clan เปล่าน้อง ใช่ เอ็งอยากแก้มือเหรอ เออ ใช่ งั้นเอ็งโทรเฟซมาเลยน้อง เฮ้ย แล้วมันโทรมาจริงว่ะ สวัสดีครับน้อง โอ้โห มาถึงก็หน้าเขียวเลย เอ็งใครเนี่ย
จำกันได้เปล่า
อะไรนะ
จำกันได้เปล่า
จำกันได้เปล่า พี่อะจำได้แต่ว่าพี่จำชื่อเองไม่ได้พี่น้อง
พูดไงนะ
จำ <laughs> เลยเลยนี่มันจะลอกกูอย่างเดียวเลย พี่ถามได้ไหมว่าเองชื่ออะไร อันนี้พี่จำไม่ได้เลย
อ่าผมชื่อท็อป
ฮะ แต่พี่ไปดูคลิปมาแล้วเมื่อกี้ เองไม่ได้ชื่อท็อป เองตอนนั้นเองบอกเองชื่อเอก
อันนั้นผมหยอกเล่นกับพี่เฉยๆใช่
คือเองปลอมชื่อเหรอ โอ้เองไม่จริงใจเลย อันนี้อันนี้สาระเลยชื่อท็อปหรือชื่อเอก
ชื่อท็อป
เออเองชื่อท็อปอายุเท่าไหร่เนี่ย
สิบห้า
โอ้ยแล้วว่าแต่วันนี้เองจะมาทำอะไร
แก้มือ
แก้มือ แต่ก่อนแก้มือพี่ถามเลยอย่างหนึ่งได้ว่าทำไมทำไมหน้าสีเขียวเลยนะอะ
ก็เขียนโปรแกรมอยู่เขียนโปรแกรมอยู่
เอ้ยใช่เปล่าแล้วทำไมตายเยิ้มเลยอะตายเยิ้มเลย และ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 
อย่าพูดถึง
และและไอ้นี่มันทรงเจ้าพ่อนะไอ้นี่มันทรงเจ้าพ่อ เองทรงเจ้าพ่อปะเนี่ย
ไม่ไม่จริง
ไม่จริงแล้วตุ๊กตาหมีไปไหนเนี่ยมีคนถามว่าตุ๊กตาหมียังอยู่หรือเปล่าอุ้ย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 จูจูคืออะไรจูจูคืออะไร
หยุดอย่าพูดถึงตุ๊กตาหมีตัวนั้น
ทำไมอะทำไมอะ
มันสาบสูญไปแล้วเงือบเพยซีซัจเกเงือบเพย
เอ้ย <laughs> เอาไปไหนเอาดีๆเอาไปขายต่อเหรอ
เงือบเพยว่าจะขายได้กับไรสิบบาท
โหไอ้นี่หิวตังค์เอ้ยว่าแต่เองใส่เสื้ออะไรอ่ะเฮ้ย
โฟคิง
เฮ้ย four king สองเอาดีอันนี้ของแท้ไหมนี่
ของแท้ครับยืดได้
ลิขสิทธิ์แท้เลยเหรอ
ของแท้เลย
ซื้อมากี่บาทเนี่ย
ร้อยหกสิบเก้าครับ
ร้อยหกสิบเก้าใช่ปะเนี่ยของแท้ร้อยหกสิบเก้าจริงเหรอ
ของแท้จริงครับเขาเพิ่งออกใหม่เลยผมซื้อตั้งแต่หนังออกวันแรก
เอา เฮ้ย เอาดีโกหกพี่ปะเนี่ย
ไม่ไม่โกหก
เดี๋ยวถ้าพี่ไป search ราคาแล้วไม่ใช่ร้อยหกสิบเก้านะ
มันใช่มันใช่
โอเคอะของ
ช่วงนั้นลดราคา
อ๋อของเองบอกของแท้ก็ของแท้โอเค
งอดน้อย
อุ้ยโหไอ้นี่มันจะเล่าอย่างเดียวเลย
ของแท้ของแท้
เองเข้าเรื่องเลยคือเองอยากจะแก้มือใช่ไหม
ใช่
งั้นเองเข้าเกมมาก่อนเลยน้อง
โอเค
ฮัลโหลท็อปเองเข้าเกมมายังเนี่ยน้อง
เข้ามาแล้วพี่
ไหนอะอยู่ไหน
กำลังเดินไปเงาะเงาะเงาะ
เฮ้ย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 ใช่เองไหมเนี่ยคนเนี้ย
ใช่ใช่
เฮ้ยแล้วแล้วมานั่งใกล้ๆดีน้องว่าแต่ท็อปเองใส่เสื้ออะไรเนี่ย
เสื้อโฟคิงครับผม
เสื้อโฟและไอ้นี่อินโฟคิงจัดเองเด็กช่างปะนี่เองเด็กช่างหรือเปล่า
เปล่าครับจริงๆ
ไม่อันนี้ถามสาระเลยเองเองเรียนช่างหรือเปล่าน้อง
ใกล้จะเรียนช่างแล้ว
อ๋อใกล้คือพอจบมสามจะไปต่อช่างเลยเหรอ
ถูกต้อง
ขอให้เองเรียนอย่างมีความสุขแล้วกันมาเข้าเรื่องเลยเองอยากแก้มือใช่ไหม
ใช่ครับผม
แล้วถ้าเกิดแก้มือนี่คือยังไงคือจะ test clan เข้า clan พี่เหรอหรือว่าแค่อยากแก้มือเฉย
ใช่ อยากเข้าแคนครับผม
อยากเข้า clan กฎก็คือใครชนะสองก่อนคนนั้นชนะนะเคป่ะ
โอเค
ถ้าเอง
ใครชนะสองนั้นชนะ
ถ้าเองไม่ชนะพี่มีข้อแม้มีข้อแม้ได้ไหมเอ้ยแล้วหน้าเป็นไรอ่ะ
เปล่าไม่มี
มีข้อแม้ได้ไหมคือถ้าเองชนะเองจะได้เข้าแคนพี่แต่ถ้าเองแพ้เองต้องเต้นหนึ่งเพลงเอาไหม
อ๋อ น่าจะได้อยู่
เอาไม่ต้องเต้นหนึ่งเพลงก็ได้เอาเต้นแบบยี่สิบวิก็ได้เอาป่ะ
โอเคโอเค
แต่แต่ถ้าพี่แพ้เดี๋ยวพี่พี่เต้นเลยเปิดกล้องเต้นเลย เอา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 
โอเค เอาโอเคได้
โอเคนะเองเองเองอย่าร้องนะ ไม่ไม่ไม่แล้วแล้วทำไมเราอยู่ไม่นิ่งเลยเราอยู่ไม่นิ่งเลย
โอเค อยู่นิ่งได้ว่าแต่พี่มีหลอดป่ะ
เฮ้ยฮะ มาน้องว่าแต่อันนี้อันนี้ใช่รหัสเดิมปะเนี่ยที่เองมา test กับพี่เนี่ย
รหัสใหม่แล้ว
อ๋ออันนี้คือรหัสใหม่เหรอ
ใช่
โอ้รหัสเก่าถ้าพี่จำไม่ผิดก็คือเองเวลไม่ตันนะแต่ว่ารหัสนี้ เวลตันสองพันห้าร้อยห้าสิบแล้วดูดิใช้ผลอะไรอ่ะผลประตูหมัดก๊อตดาบคู่ไม่มีเหรอน้อง
ดาบคู่มีแต่ผมไม่อยากใช้
โอ้ยไม่อยากใช้แล้วและคือเองเป็นไรทำไมเสียงต้องแอคตลอดเวลาเลย
อ่าพี่อยากรู้ใช่ไหมอันนี้เสียงปกติผมไหมถ้าผมแอคจะโอ้โหสโลว์ ประมาณนี้
<laughs> โอเคโอเคโอเคไม่แอคก็ไม่แอคเอามาเข้าเรื่องเลยคือเองจะให้พี่ใช้ผลอะไรอะน้อง
อ่ะใช้ผลเดียวกัน
ผลเดียวกันผลประตูนะ
ใช่แต่มีข้อแม้ผมแบนแบนผล มี เสือคิสนิ แล้วก็พระทีเล็ก
โอ้โห
มังกร
และนี่มันแบรนด์ผลที่พี่ชอบหมดเลยน่ะผลร้ายเกินไปปะเนี่ยผลร้ายเกินไปปะเนี่ย
ไม่โหดร้ายถ้าโหดร้ายจริง ผมแบนทุกผลหลักล้านอันนี้ถ้าโหดร้ายจริง
โอ้โห โอเคงั้นพี่ใช้ผลเดียวกับเองโอเคป่ะผลประตูเลยเอาป่ะ
โอเค หากห่วงเลยหน้าจอคอมดับ
อุ้ยโอ้โห คมดับ ไหวปะเนี่ยฮัลโหลไหวปะเนี่ยจะมา test อะไหวปะเนี่ยทรงหน้าไหวไหม
เฮ้ยไหวเปล่าไหวเปล่าคอมอะไหวเปล่า เดี๋ยวไปเพิ่มแรมใหม่แล้วเปิดค้างไว้ค้าง
ไม่ไม่ ไม่ไม่แล้วแล้วทำไมทำไมหน้ามืดจังเดี๋ยวทำไมไม่เปิดโฟงเปิดไฟวะน่ะ
เปิดไฟแล้วไฟอยู่นู่น
อ๋อ อ๋อไฟอยู่นู้นโอเคมามามาเข้าเรื่องเลยเออแล้วถ้าพี่ใช้หมัดแวมไพร์ได้ไหมนี่
หมัดแวมไพร์ผมเคยโดนเซตอยู่โกง ไม่
ให้ห้ามใช้เหรอเอ้า
ไม่ให้ใช้ ห้าม
แต่งั้นพี่ก็ต้องไปเอาหมัดก๊อตก่อนอะดิ
ได้
ต่อต่อเอาได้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 เดี๋ยวเดี๋ยวหาว่าโกงอ่ะเดี๋ยวพี่พี่กลับไปโลกสามเลยไปเอาหมัดก่อนก็ได้มาน้องพี่ไปเปลี่ยนหมัดมาแล้วเอ็งเอ็งพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วออกมาเลยมามาแล้วพี่เล่นพวกดาบพวกอะไรได้หมดเลยใช่ไหมไม่ไม่จำกัดนะ
ได้หมดเลย
โอเคแต่ว่าใช้ผลเดียวกันหมัดเดียวกันถ้าเอ็งพร้อมแล้วสามสอง หนึ่งเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเพิ่งลืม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 ขอเปลี่ยนเป็นกีตาร์บูก่อน
อ๋อ
เดี๋ยว
โอเค
จะได้เท่าเทียมจะได้เท่าเทียมเอายังเอายังเอายัง
เอาแล้ว
สามสองหนึ่งมาดิ โดนแล้วโดนแล้วโดนเปิดเปิดก่อนได้เปรียบแน่นอนอุ้ย โห ว่าแต่เองมีคอมบง combo หรือเปล่าเนี่ย
มีอยู่
เฮ้ยโห มาดิ เองคิดว่าเองเปิดโลกเป็นคนเดียวเหรอ ฮะ ฮะมาดิ แล้วเสียงคีย์บอร์ดอย่างดังนี่อ่ะโดนเข้าแล้ว โดนไอ้แก่เขาให้แล้วไงอุ้ย ไปไหนอะไปไหนไปไหน
จะไปไหน
เฮ้ย ออกมาตายออกมาตายนะออกมาตายนะอุ้ย อันนี้เปิดเผ่า วี สี่ ได้หรือเปล่าฮัลโหล
เปิดได้เปิดได้
เปิดได้หรอ ว่าแต่เองเองเผ่าอะไรเนี่ย
เผาปลา
เผ่าปลา วี สี่ ป่ะ
วี สี่ เทียสิบ
อุ้ย วี สี่ เจ็ดสิบเลยเหรอแอคใหญ่เหรอแอคใหญ่ก็มาดิแอคโดนนะ ทำทรงเหรอทำทรง ไหวปะเนี่ยฮะ
ไม่ได้แอคเขา
ทำไมหนีเป็นหมาเลยวะฮัลโหล
หนีเหรออ่าได้ได้เดี๋ยวจัดให้
อุ้ย <laughs> ก็มาดิก็มาดิ พี่บอกแล้วพี่เล่นผลประตูไม่เป็น
คนเล่นไม่เป็นเลยครับ
อ๋อแล้วอยู่ไหนเนี่ยอยู่นี่ไง
อยู่นี่ไง
อุ้ย อุ้ยใจเย็นน้องมาดิมาดิครับ ระวังได้ระวังได้เปิด เปิดคลิปเต้นนะระวังได้เต้นนะ
อยากเล่นครับ
อยากเต้นด้วยไอ้นี่อยากเต้นเฉยมาดิมาดิ นี่ไงนี่ไงหนีเป็นหมาโดนไปดิ โอ้โอ้โอ้มันอยู่ไหนวะนะ โอ้เฮ้ยเฮ้ยโปรปะเนี่ยอยู่ๆหายตัวแล้วก็ว้ามาเอ้ามาดิเปิดเผา วี สี่ แล้วน้องเอ้า
เหมือนกัน
มาดิเหมือนกันเหรอเหมือนกันเหรอ
อยู่นี่ไง
อุ้ยโดนไปดิโดนไปดิพันแปดสามพันสี่พันห้าพันแปดพันมาดิโอ้
โอ้ย โอ้ยแล้วก็ปี โอ้ย
เมื่อกี้ทำไมอ่ะโหลกี้ทำเอ้าเอานี่จะเข้าหลังจะเข้าหลังเหรอมาออกมาโดนนะออกมาโดนออกมาโดนออกมาโดน
ตูด ตูดหน่อย ตูดตูด
มาดิ
ตูด
ตูด
ตูดหน่อยเอาตูดหน่อยพี่
นี่อะแตกแตกแน่ไอ้ท็อปแตกโอ้
กูไม่ตาย
Easy. ว้าไหวปะเนี่ยน้องฮะไหวปะถามจริง
รู้สึกว่าต้องใช้เซตตอนในตำนานแล้ว
เฮ้ยเซตในตำนานแค่นี้ยังไม่ไหวอันนี้พี่ให้เองเลือกเซตเองเลยเนี่ยเองยังไม่ไหวเลย
อ่าพี่พูดเองนะเดี๋ยวผมจัดให้ของบางอย่างพี่น่าจะกลัวแน่นอนโอ้โห
เออ เออ ไอ้นี่ ไอ้นี่จะรู้ว่า เองเองเติมมาหรือเปล่าเนี่ยฮะเติมมาหรือเปล่า
เปล่าเปล่า
ตอนนี้นะครับน้องท็อปโดนพี่ไปหนึ่งศูนย์แล้วนะเองมีสิทธิ์อีกแค่ครั้งเดียวนะถ้าเกิดว่าเองไม่ชนะพี่ถ้าเกิดว่าเองแพ้พี่นี่เองเต้นเลยนะ
โอเค
แต่ว่าถ้าสมมุติเองแพ้แต่เองเต้นพี่ให้เข้าแคนแต่ถ้าเองแพ้แล้วบิดไม่เต้นเองก็ไม่ต้องเข้าแคนใช่ไหม
โอเค กูเกิลได้อยู่ บักหาพวงเนี่ยจอยมีกันแบบ
เอาง่ายๆคือถ้าเองชนะหรือว่าแพ้อะยังไงเองก็ได้เข้าแคนแต่ว่าถ้าแพ้ก็คือเต้นแต่ถ้าชนะไม่ต้องเต้นโอเคป่ะ
โอเค
แต่ถ้าพี่แพ้เดี๋ยวพี่เต้นเลยโอเคไหม
โอเคได้เลย
มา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 เผาอีซีเดี๋ยวรอเผาอีซีพี่หมดก่อนไหนไหนดูดิว่าแต่เองเองบอกเซนในตำนานเซนอะไรไหนอะดาบเซเบอร์เหรอใช่ป่ะ แหมเล่นดาบ
เซเบอร์บ้านป้าปาพี่เหรอ
เออเออดาบเฮ้ยใช้ดาบกาวิตี้เหรอมันแอบเปิดโปรวะเนี่ยมันแปลกๆนะอันนี้อันนี้คือบอกเซนในตำนานจริงเหรอ
จริง ผมคิดค้นเอาเอง
อ่า โอ้ยคิดค้นเอาเองด้วยอ่ะเองพร้อมยังอ่ะ
โอเค
ถ้าเองพร้อมแล้วพี่จับเวลาอุ้ยแป๊บนึงนะเสียงอะไรอ่ะเมื่อกี้
นาฬิกาปลุก
ตุ๊กแกเอ้ยบ้านเองมีตุ๊กแกด้วยเหรอน้อง
นาฬิกาปลุกพี่ไม่ต้องสนใจหรอกเออเดี๋ยวถึงเวลานอนแล้วเออ
<laughs> ไอ้นี่คุยกับตุ๊กแกก็เป็น <laughs> ขอขอสักทีว่าตุ๊กแกหล่นใส่หัว กลัวปะ
อย่าร้องสิเดี๋ยวก็ไปนอนแล้วรู้แล้ว
เองกลัวปะพี่ถามจริงเองกลัวปะ
ไม่
อุ้ยไม่กลัวด้วยว่ะคนจริงว่ะมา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 ต่อเลยไหมต่อเลยไหม
ต่อเลยต่อเลย
ต่อเลยงั้น สามสองหนึ่งมาดิ เฮ้ยโหแล้วนี่กีตาร์บุ๊กแม่นจัดนะแต่ skill มง skill หมัดไม่เคยโดนอ่ะ <laughs> มาดิไหวเปล่า มาดิ
อุ้ยเชี่ย
ไหวเปล่าเฮ้ย
อุ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเอ้า
โอ้ย
มาดิ
โอ้ย
มาดิโดนอุ้ยโดนนะโดนนะ
โอ้ย โอ้ย
แพ้เสียหมานะน้องแพ้เสียหมานะรอบเนี้ย
โอ้ย
มาดิ
อยู่ไหนวะ
อ่ะหาไม่เจอ
อ๋อ
เปิดประตูเองแต่หาไม่เจออุ๊ยอยู่นี่ไงเหรออยู่นี่ไงมาดิโดนนะ
อยู่นี่ไง อยู่นี่ไง
โดนโดนไปสองพันหนีอย่างเดียวเลยอ่ะทำไมเล่นเป็นไก่เลยน้อง
ไม่โดน
เลือดพี่ยังไม่ลดเลยนะเนี่ยไหนบอกคอมบง combo ในตำนงกำนานโอ้โหอะไรนี่อันนี้ไก่หรือเปล่าครับเนี่ยขนาดพี่เล่นผมประตูอุ้ยเฮ้ย เฮ้ยไอ้นี่เริ่มทำ damage ทำทรงเหรอ ทำทรงมาดิ
ไม่ใช่ครับพี่
มาดิ
อ้าว
เอ้า
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครทำเสียงอะไรใครใครทำเสียงอะไรอ่ะ
เยตุ แมวแมว
มาเฮ้ยนี่ไงแมวเหรอนี่ไงแมวเหรอทำอะไรอ่ะ โดนโดน โห เฮ้ย โอ้
มันทำไม skill ไม่โดนเลยฮะ
เป็นคนไก่ๆเอ้ยไม่ใช่น้องพี่พูดเล่นนะพี่พูดเล่นนะ
อ่า
<laughs> ปากเจอไอ้แก่ปากแซบอุ้ยอุ้ยเลือดแดงเลือดเหลืองเลือดแดงแล้วเหรอไหวเปล่าโดนนั้นอ่ะอุ้ยไม่โดน ตายตายตายบอกเลยตาย แล้วเผาแล้วเผาปลามันไม่ได้ผลเหมือนแต่ก่อนแล้วไงมาดิโดนอุ้ยโดนไปสามพันแปด
เอาความประตูมึงรู้ป่ะ
แตกปะน่ะแตกยังยังยังอีกเหรอไม่รอดแน่เดี๋ยวรอบเนี้ยไม่รอดโดนแตก
Easy.
easy อ่อนเก
เออิ
น <laughs> เป็นไรอะเป็นไรอะ
พี่เดี๋ยวผมมานะไปเอาข้าว
โอเคน้อง
A few moments later.
A few moments later.
เก็บห้องเก็บอะไรตากผ้าให้ เองไม่มีเวลา ดูอะรกอย่างกระรังหมู อันไหนพอทิ้งอยากจะทิ้งแล้วเองไปตักเอาเลยกับข้าวนะ
ตักแล้ว
หมดเลยนะจ๊ะ
หยอดเดียว
ใครเขาโดนแม่ด่าวะฮัลโหล เอ็งโดนด่าเรื่องอะไรนี่
เรื่องเก็บห้อง ฟังอยู่แล้ว
<laughs> อันนี้อันนี้อันนี้
ก็ตอนจะไปเปิดยายยายวิ่งไปก่อนแล้ว อืมแซ่บ
แซบแซบโดนโดนตึงๆอะเดินตึงๆเฮ้ยเฮ้ยแล้วเมื่อกี้เองเองเองโดนแม่ด่าเหรอน้อง
อืม อืมเป๋าเป๋าเป๋า
โดนเอาดีๆเมื่อกี้แม่เข้ามาเนี่ยเมื่อกี้แม่เข้ามาเลย เองทำอะไรไว้เองทำอะไรไว้ฮะ
แค่ไม่ได้เก็บขยะนิดหน่อย
อะไรนะไม่ได้เก็บอะไรนะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อ๋อไม่ได้เก็บขยะ ไม่ไม่ไม่แล้วขยะที่ว่าคืออะไรอะแปลกๆนะเองเอาอะไรมาในห้องหรือเปล่า
อืม ก็แค่ขยะพวกถุงขวด แค่นี้
ใช่เปล่าไม่ใช่คงใช่ของนะไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่
อ๋อไม่
ผมเคยเป็นคนแบบนี้ที่ไหน
อ๋อโอเคโอเคโอเค พี่คิดมากไปเอง
คิดมากไปเอง
มามาเข้าเรื่องเลยคือเองแพ้พี่แล้วตามสัญญานะน้องลืมอะไรหรือเปล่า
โอเค อืมลืมแล้วนะ
มา
อืม
ไม่ต้องเนียนไม่ต้องเนียนมาเลยมาเลยเองบอกพี่ว่าอะไร
แป๊บนึงผมขอผมขอติดโรงงานเสร็จก่อน
พี่อยากเห็นแบบท่าเต้นแบบสุดเฟี้ยวที่แบบคนใน Discord เขาบอกว่าเองชอบมาเต้นแบบเปิดกล้องเต้นอ่ะพี่ขอดูได้ไหมพี่ขอดูได้ไหม
ถ้าเต้นไหนอ่ะท่านี้นี้บอกว่าจ้ามาจ้าจริงจ้ามาจ้าจริงจ้ามาจ้า
<laughs> เหี้ย อัน อันนี้คืออันนี้คือเพลงอะไรนะอันนี้ร้องเพลงอะไรอ่ะเมื่อกี้ร้องเพลงอะไร
จ้ามาจ้าจริงจ้ามาจ้าเพลงเพลงจ้าจริงจ้า
โอ้ย เฮ้ยเองเกิดทันด้วยเหรอเองเกิดทันด้วยเหรอ
เกิดทันครับเกิดทัน
อุ้ยเอาดิ อันนี้เพลงแบบสมัยแบบเก่ากึกเลยอ่ะเกิดทันนะขออีกรอบหนึ่งได้ไหมขออีกรอบหนึ่ง
มาจ้าจริงจ้ามาจ้าจริงจ้า อีปันนาผมเกือบเดินเปิดแดดเพราะคอนเสิร์ตจ้าจริงจ้า
ขอแบบขอให้แม่เดินมาเปิดประตูมาทำอะไรอ่ะ กูจะดูดีว่าจ่ามาใจจริงจ่าจะเป็นยังไงอะ
สเตอร์ขวาข้างล่างผมหายไปแล้วเพราะคอนเสิร์ตไอ้จิจ้า
โอเคเนาะถือถือว่าแบบว่าเป็นของแถมแล้วกันเคไหมถือว่าจริงๆเมื่อกี้เองยังไม่เต้นก็ได้นะแต่เมื่อกี้เองทำไมถึงเต้นนะน้องแถมเนี่ยแถมเนี่ย
โอ้ โอ้
เป็นไรอ่ะ
อืม ห้ามเต้นแต่เออเมื่อกี้กูเต้นไปทำไมวะ
เออ <laughs> ก็นี่ แล้วแล้วตอนแรกบอกจะไม่เต้นแต่สุดท้ายก็เต้นนะ
เออว่ะ
ไหนไหนๆก็เต้นแล้วขออีกรอบเลยอีกรอบอีกรอบเลยอีกรอบ
จ้ามาจ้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 า ตอนนี้
พอแล้วพอแล้ว
จ้าจ้า
พอพอแล้วน้องพอแล้ว มามามา
เมื่อกี้หลอนกระเป๋า กระเป๋าตกเกือบต่อยกระเป๋า
อะไรนี่รู้ว่ากูจะรู้ว่ามึงน้อง มามาน้องสาระ
กระเป๋าตก
คืออะไรเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
กระเป๋าตก กระเป๋าอยู่ตรงเตียงเนาะกระเป๋าตกไปเลยผมเกือบต่อยกระเป๋างามหมัดอย่างนี้นะ
แล้วไอ้นี่หลอนอะไรอ่ะหลอนไอ้นี่หลอนหลอนจัดอ่ะเนี่ยต่อยกระเป๋าเฉย ไม่ไม่เติมไหมถามรอบสุดท้ายเติมไหม
ไม่
ไม่เติมไม่เติมแน่นะ
แน่แน่
แต่ตาเราไปแล้วนะโอเคน้องมาตามที่พี่สัญญาพี่ไม่โกหกเองบอกว่าเองอยากเข้าแคนพี่ใช่ไหม
ใช่
งั้น พี่จะให้เองเข้าแคนมาเองเองเองส่งชื่อมาเลยชื่ออะไรเนี่ยใช่ตัว P อะไรเนี่ยแป้งอะไรปะเนี่ย แป้ง H P I Z Q สองสองสองใช่ปะเนี่ย
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่อันนั้นแหละ
มาน้องเดี๋ยวพี่จะเชิญเองเข้าแคนในสามสองหนึ่งนี่กดเชิญแล้วน้องเฮ้ย
ขอบคุณครับ
แล้วนี่เข้าแคนแล้วอ่ะ อย่าเห็นเห็นบอกอยากเข้าแคนมาเป็นปีแล้วตอนนั้นพี่หาดิสเองไม่เจอเว้ยละได้ข่าวว่าเองเองทักมาหาพี่รัวๆเลยเหรอ
ดีใจ ใช่ผมทักมาหาพี่รัว
แต่พี่ไม่ได้ตอบใช่ไหม
หนึ่งปีที่กว่าจะตอบอ่ะ
โอ้พี่ไม่เห็นไงพี่แบบเพิ่งเพิ่งมาเห็นในเฟซนี่ไงรับ add แล้วก็เห็นเองทักมานึกว่าไข่โอเคน้อง มีอะไรอีกปะเนี่ยคือได้เข้าแคนแล้วเองทำอะไรต่อเนี่ย
อันนี้ว่าจะเขียนโปรแกรมต่อ
โอ้ยเอาว่ะเขียนโปรแกรมอะไรนี่ แปลกๆนั่นเนี่ย
เขียนโปรแกรมเขียนโปรแกรมสำหรับอันนี้ แบบอันนี้ป้องกันระบบไงป้องกันระบบ
เฮ้ย และไอ้นี่ส่งส่งมันได้ว่ะส่งมันได้
สูเจ้าพ่อแบบ
ไอ้นี่พาหลุดตลอดโอเคน้องสำหรับวันนี้นะก็เองได้เข้าแคนแล้วโอเคครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะก็เป็นคลิป test clan นะถ้าใครอยากจะ test clan กับพี่อีกก็สามารถทักมาในเฟซนี้ได้เลยแต่ว่าพี่ต้องบอกนะครับว่าพี่ไม่สามารถตอบได้ทุกคนจริงๆพี่จะสุ่มตอบนะก็คือถ้าพี่ตอบกับใครไปก็คนนั้นจะได้ test clan นะครับคือคนทักมาเยอะจริงๆคุณผู้ชมก็คือเป็นพันคนเลยแต่ว่าพี่ตอบไม่ได้ทุกคนจริงๆนะก็คือมันเยอะจัดแต่พี่จะสุ่มตอบนะใครเป็นผู้โชคดีก็จะได้ test clan แบบนี้นะครับผมเอาละครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้พี่ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับบ๊ายบาย
จ้ามาจ้าจริงจ้า ไปเร็ว goodbye.